พอเราเริ่มปฏิบัติธรรมปุ๊บนี่พญามารจะเข้ามาแทรก อย่าฟ้าวไปมารวะรับซะก่อนมันวะ
ขนาดหนูบ่ง่วง ขนาดบ่ง่วงก็ยังไปง่วง
เห็นบ่อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปไปดีๆ
กินกาแฟหลับได้ก็บ่อยู่
นั่นละนี่คือถีนมิทะหรือว่ากิเลสมันครอบงำ หรือเรียกว่าพญามารนั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรปอม บางคนภาวนานี่ตา สวดออกก็ไม่รู้สึกเหมือนตาหลุดออก บางคนเจ็บปวดในข้อ แสดงว่าเคยไปทุบข้อสัตว์มาไว้มันจะเจอเวรจิกรรมเนี่ยกรรมมันจะมาเห็น พอเป็นจังซี่ปุ๊บนี่ อาจารย์เห็นยังไง โอ้รู้แล้ว บางเทื่อนี่ภาวนาไปนี่บางเทื่อมันจะนึกไปหาไปเห็นกรรมเจ้าของ มันเลยนั่งไปนี่หายใจแทบบ่ออกหายใจยาก หายใจพุทโธนี่เข้าไปนี่หายใจแทบจะบ่ออก มันเป็นน้ำย่ำอย่างนอ ครูบาอาจารย์บางองค์บอกว่ามันเป็นปีติเป็นอาการของสมาธิมันบ่แม่นเด้บัดนี้อาตมาเห็นชัดบัดนี้ โอ้ยนึกได้ปั๊บเลย เฮาเคยเอาหมานับมัดใส่กระสอบ บ่กล้าขามันทั้งเป็นนั่นเนาะเพราะว่าครูเพิ่นให้เฮ็ดโครงการ เอากระดูกสัตว์มาปฏิปต่อแล้วก็ทำเป็นโชว์ในตู้ถ้าค้อนทุบนี่ กระดูกมันจะแตกมันจะเสียหาย เลยไปซื้อหมามาเป็นนักเรียน ช่วยกันฆ่าทำยังไงล่ะมันจะได้ทุบมันก็มันจะเสียหายกระดูกมันแตก ใส่กระสอบทิ้งลงน้ำแล้วเอานั้นถ่วงมันก็หายใจไม่ออกอึกอักอึกอัก เราภาวนาปุ๊บอ๋อไปเห็นกรรมตัวนี้ เลยแผ่บุญบ่เนี่ยจากนั้นมานี่ก่อนจะภาวนาเมื่อไหร่นึกถึงอะไรก็แล้วแต่จะแผ่บุญตลอด เพราะนั้นต้องแผ่บุญเก่งๆจะภาวนาเนี่ย นึกถึงกรรมอะไรที่เราเคยทำเคยซอนหวกซอนหนังกระต่ายเคยยิ่งกระป๋อมมองไหนแผ่ไส้ให้เขาหมด แผ่ดูเขาดูเขาดูเขาภาวนามันจะลื่นไปลื่นไปลื่นไปนี่เป็นอุบายตัวหนึ่งเด้ครูบาอาจารย์บ่ค่อยสอนเด้นี่ตัวนี้ เฮาไปเห็นตัวนี้เฮาว่าหายใจบ่สะดวกนี่ไปเจอกรรมตัวเอาหมามัดใส่กระสอบทิ่มลงน้ำมันหายใจยาก มาภาวนานี่ ถ้าเริ่มภาวนาแสดงว่าเฮานี่จะเริ่มภพชาติจะเริ่มสั่นลงเมื่อเริ่มสั่นลงกรรมของเฮามันสั่นลงกรรมมันจะมาเร็วบ้านี่ เร็วผิดปกติ เข้าใจบ่ ถ้าเฮาเริ่มภาวนาเมื่อใดเนี่ยแสดงว่าเรื่องเจริญมรรคเลยเจริญอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่เริ่มภาวนาเนี่ยเราจะต้องเผชิญกรรมตัวนี้ถูกถ่วงน้ำเนี่ย500 ชาติติดต่อกัน ไปชดใช้แต่เมื่อเราภาวนาเนี่ยภพชาติของเราจะสั้นลงเมื่อสั้นลงกรรมของเราก็จะเผชิญน้อยลงเมื่อน้อยลงปุ๊บมันจะมาเผชิญให้เห็นตอนนี้เพราะนั้นเราต้องรีบใช้ ภาวนาแผ่ไป เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องหัดแผ่บุญเก่งๆเลยบัดนี้ ใส่หนีเอานั่งสมาธิโอ้คือเห็นเมื่อนั้นได้ ปาดคอไก่มันถูกทรมานได้ฆ่าสัตว์มองหันมองนี้บ่ต้องย่านเรื่องกรรมนี่ใส่เลยบัดนี้ ทำบุญอุทิศบุญพนมมือ อธิษฐานบุญประจำไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ในหัวในสวน ต่อไปนี่ต้องฝึกบุญอุทิศบุญเก่งๆได้บัดนี้ เข้าใจบ่ ใส่หนี้เจ้ากรรมนายเวรไปปัดภาวนามันจะเริ่มคล่องขึ้นคล่องขึ้นอย่าไปท้อมัน เฮ็ดจังซี่ล่ะเข้าใจบ่ เนี่ยมันมากดให้หลับบางเทื่อบ่ได้ ตั้งสติดีปานใดก็แล้วแต่เนี่ยบางเทื่อมันง่วงแต่บัดนี้เฮาเปลี่ยนอิริยาบถก็ได้เข้าใจบ่ถ้ามันง่วงพระเจ้าว่าถ้ามันง่วงอันนี้พูดถึงการแก้ในจุดนึงนะแต่จุดที่พระเจ้าเพิ่นสอนก็คือหมายความว่า ถ้าง่วงนะให้ย่าง ลูบเนื้อลูบตัวแล้วก็แล้วเพิ่นพระเจ้าว่าถ้าง่วงนะให้ลูบเนื้อลูบตัว มันก็แล้วแล้วก็บิดเนื้อบิดตัวใหม่แล้วก็ให้เส้นมันอันนั้นก็มันก็ยังง่วงอีกอยู่ เพิ่นว่าถ้าง่วงอย่างนั้นแล้วก็ ให้เพ่งความสว่างหลับตาเพ่งความสว่างนึกถึงความสว่างขึ้น นะนึกถึงความสว่างความ พอนึกถึงความสว่างมันก็นึกบ่ออกพอจิตของเฮามันบ่ทันได้ภาวนาเด้จิตบ่เพ่งความสว่างบ่ทันเป็นมันก็ความสว่างคือฌาน เรียกว่า อาโปกสิณเนาะกสิณไฟเนี่ยกสิณแห่งความสว่างแต่เฮาบ่เคยเพ่งอาโปกสิณแต่อาจารย์บ่แนะนำให้ไปเพ่งพวกนี้ดอก เพราะว่ามันบางเทื่อมันจะติดฤทธิ์นะมันพวกนี้มันเป็นเรื่องของการให้ฌานให้เกิดฤทธิ์ได้ แต่ว่าถ้าบ่เข้าใจกับบางเทื่อไปติดนะ บางเทื่อไปเห็นนั่นเห็นนี่ขึ้นมาว่าย้านบัดนี้ บางเทื่อเกิดฤทธิ์เกิดเดชขึ้นมาก็มีเด้เพราะนั้นพวกกสิณเนี่ยเป็น อาจารย์จะบ่ค่อยสนับสนุน เนี่ยหลวงปู่มั่นเพิ่นให้เน้นกสิณหยังกสิณกาย อานะกายคตาสีกสิณกายเพ่งเบิ่งอสุภะเบิ่งหนังเบิ่งเนื้อเบิ่งเอ็นเบิ่งกระดูกเพ่งกสิณตัวนี้มันเป็นจะเป็นวิปัสสนา นะเข้าใจบ่ ถ้าเพ่งตัวนี้พิจารณาตัวนี้เพราะฉะนั้น นะเมื่ออันนั้นเสร็จเรียบร้อยกัน มันยังง่วงอีกอยู่พุทธเจ้าว่าให้ไปอาบน้ำ อาบน้ำใหม่ๆแล้วก็นั่ง มันยังง่วงอีกอยู่กับลูกย่างบาดนี่ย่างจงกรมเอา เฮาสังเกตเบิ่งว่าเฮานั่งนี่มันบ่ได้ นั่งเมื่อใดก็ติดนิสัยบัดนี้มันจะกลายเป็นนิสัยเมื่อใดก็ยังนั่งอยู่เฮาก็เปลี่ยนได้บัดนี้เปลี่ยนเป็นย่าง ย่างจงกรมถ้ามันยังง่วงอยู่ก็ฝืนได้บัดนี้จากนั้นก็ต้องฝืนแล้วบัดนี้ เข้าใจบ่ บุญก็ต้องแผ่ใส่เด้ เพราะอาตมาก็เป็น บางเทื่อนั่งสมาธิอยู่ในขั้นหยาบหยาบหยาบไต ขึ้นมานี่ โอ้จิตวิญญาณพวกมดพวกแมงที่เฮาเคย ใบกอดแหน่เอาไฟลวกมันแหน่เผามันแหน่ กรรมพวกนี้มันมาแล้วอย่าเฝ้าไปมันว่า หยอกมันมาหยอกกันเนี่ยขั้นยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับแผ่บุญให้ แต่ก็บ่หนีได้ก็นั่งอยู่หั่นล่ะแต่ก็แผ่บุญแผ่บุญแล้วก็แล้วก็ใส่สติปัญญาในการพิจารณาเอามรณานุสติมาพิจารณาไป แยกเนี่ยแยกระหว่างตายถ้าตายเนี่ยผัสสะตัวนี้มันจะมีเวทนาบ่เนี่ยก็แยกอันนี้ใส่เป็นเรื่องของการใส่ปัญญา มาจับเบิ่งจิตแน่จับเบิ่งกายแน่เบิ่งหนังแน่เบิ่งผัสสะแน่อันนี้เป็นเรื่องวิปัสสนามันมีมากก็ดี แต่ว่าต้องอาศัยการพิจารณาเบิ่ง ถ้าเฮาเบิ่งตัวนี้บ่ทันได้เฮาก็ต้องฝืน บ่มีหยังเกินขันติได้คือความอดทนบ่มีหยังเกิน นั่นผู้เจ้าขันติปรมังตโปติตีติขา ความเพียรหรือความขันเป็นมีขันติเป็นตบะแผดเผาได้อย่างยอดเยี่ยมนะแผดเผาอย่างแผดเผากิเลสกิเลสมันมากกวนเฮาแป๊บนึงเก็บ เฮาจะหนีแหละนะบ่มีหยังเกินขันติ เข้าใจบ่ ก็ต้องแผ่บุญเด้อบัดนี้ นะพอให้มันง่วงอีหลีกับย่างๆนี่อุบายมันก็ต้องใส่ มันต้องใส่หลายแนวได้สู่ในการภาวนาต้องใส่หลายอย่างบ่อยู่ๆมานั่ง ปรับแปบเอาโดดบางเทื่อมันมาโดดเด้มากวนหลายแนวเด้เจ็บก็ต้องทนทุกข์ปานใดก็ต้องทนทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ ชาวโลกทั้งหลาย ดิ้นรนแสวงหานี่ ทุกข์ยากคือกันหาข้าวหาอยู่หากินกับทุกข์ แต่ทุกข์แบบนี้ดิ้นรนไปเนี่ยบุกทุกข์แบบนี้ไม่พ้นทุกข์ เขาแสวงหาทางพ้นทุกข์อยู่นะ ได้กินแซ่บๆแล้วพ้นทุกข์ได้เฮือนใหญ่ได้เนี่ยก็เขาลองดิ้นรนแสวงหาเพื่อได้ทรัพย์สินเงินทองมาเมื่อได้มาแล้วก็มีความสุขแม่นบ่ แต่มันบ่พ้นทุกข์แท้ มันเป็น ความรู้สึกของกิเลสป้อนให้ซื่อๆ นะแต่ว่า ภาวนานี่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ภาวนาเนี่ยทุกข์ยากบืนบกบืนบากฝืนแล้วฝืนอีกทุกข์แบบนี้เป็นทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ เป็นทุกข์ที่มีคุณค่าสูงนะ เราจะบอกฝึกจังใดก็ต้องอดทน นะมีผู้มาสีมาบอกแล้วมันดีล่ะฝึกเอาตัว ที่โยมก็ภาวนาเก่งกว่าพระก็มีเยอะแยะ พระบวชมา10 พรรษา20 พรรษายังอิเลเขขาอยู่ก็มีถ้าเป็นเถระแล้วก็ว่างมาเถระแล้วภาวนาไม่ไปได้ภาวนาไม่เป็นถ้าไม่เริ่มตั้งแต่ตอนบวชใหม่ๆพอพรรษาหลายแหละ โยมนับถือหลายไอ้นั้นหลายแต่ก็นิมนต์ก็หลายปันบ่มีเวลาได้บัดนี้งานนิมนต์หลายโอ้ยอายุพรรษาหลายการงานนิมนต์ก็เริ่มหลายคนฮู้จักหลาย ภาวนาบ่เป็นบ่ไปเด้อ เห็นหลายองค์อยู่30 พรรษา40 พรรษามีแต่อยากได้มีแต่อยากหั่งมีแต่อยากรวยซื้อเลขซื้อหวยอยู่ก็มี <laughs> พระซื้อเลขซื้อหวยไป
ไปซื้อของก็ว่าอาจารย์เยอะ เห็นครูบาเนี่ยก็ยืนห้องเลยนั้นไอ้ แผงลอตเตอรี่
นั่นแหละจักไม่อยากรวยไปอย่างยังงงอยู่ อริยทรัพย์หรือทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์อันประเสริฐ7 ประการ เรียกว่าอริยทรัพย์ทรัพย์ของพระอริยะ มี7ประการที่เจ้าแสดงไว้ ศรัทธาธนะธนะแปลว่าธนะธนะแปลว่าทรัพย์ ธนบัตรทรัพย์ที่ทำเอาบัตรมาทำเป็นทรัพย์ธนบัตร หรือว่าเงินที่เป็นกระดาษนี่แหละ เรียกธนบัตรธนะแปลว่าทรัพย์ ศรัทธาธนะศรัทธาธนังทรัพย์คือศรัทธา ศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยในพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ชื่อว่าเป็นผู้มีทรัพย์ผู้เฮาศรัทธาหรือยัง หรือยังว่าศรัทธาเวสสุวรรณอยู่ ถือว่าเสียทรัพย์นะ ถ้าเป็นศรัทธานะถือว่าเสียทรัพย์ ศรัทธาในพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ชื่อว่าเป็นผู้มีทรัพย์แล้วนะ พระพุทธเจ้ายังบอกว่าพระรัตนตรัยเพียงที่พึ่ง บุญมากกว่าบุญทานเด้ เมื่อบุญมากกว่าบุญทานพระเจ้า จึงบอกว่าทรัพย์อันประเสริฐ7ประการพระเจ้าพูดอันตัวแรกขึ้นมาเลยนะศรัทธาธนะ ทรัพย์ <coughs> คือศรัทธาเลยเด้ มานี่เพิ่นสอนศรัทธาตัวไหนล่ะศรัทธาพระรัตนตรัย เข้าใจบ่ เพราะนั้นอย่าไป เศร้าไปไหว้ผีตายแหกได้แล้วพาไปเวสสุวรรณพาไปพิฆเนศพาไปพญานาคไปน้ำเขาเบิด ไปหอขี่ข้างคากนี่ พญาข้างคาก ข้างคากอยู่ในฮอดวันที่ 10ฮอดวันที่16
ไปก็เพื่อหวังสิ่งเดียวนั่นล่ะครับ แม่นครับ
16 ใกล้16 แล้วไปแล้ว
คนสมอง
ขอนตะเคียน
ขอนตะเคียงสารนั่งคาสามิ ต้นกล้วยออกลูกกลาง กกสารนั่งคาสามิ มันไปยังสั่นได้มันระวังอบายมุข วางแต่เรื่องเดียวน่ะแม่นบ่ เงือมึงเงือบ่ย่อยขมับมันสิได้เงินบ่
แม่นเลยครับผมก็คิดจั่งซั้นแหละ
นั่นแหละถูกต้องนะคนมีปัญญา บ่หลงไปงมงายกับพวกนั้น
ผมบ่งมงายเลยครับ
ดี
ของพวกนี้ เรื่องหวยนี่
ความหมั่นด้วยปีแข้งผู้เจ้าความหมั่นด้วยปีแข้งในอาชีพ คนใดประกอบอาชีพค้าขายก็ดี ราชบุรุษข้าราชการก็ดี อาชีพเกษตรกรรมก็ตาม พึงหมั่นในอาชีพของตนนั้นนี่เขาเรียกความหมั่นความมีความหมั่น เมื่อหมั่นแล้ว ได้ทรัพย์มา พึงใช้ทรัพย์ ด้วยปัญญา พึงแบ่งทรัพย์ไว้เป็นสี่ส่วน
ยางมาถวาย
ผู้เจ้าเป็นสอนแบ่งทรัพย์ไว้เป็นสี่ส่วน
แล้วเงินบ่ได้
ส่วนหนึ่ง พึงใช้ในการเลี้ยงชีวิต ปัจจัยส่วนหนึ่งเลี้ยงชีวิต ซื้ออาหารการกินซื้ออันนั้นแหละให้เจ้าของได้กิน ให้อิ่มหนำ ไม่เป็นคนที่ เนรคุณ เนรคุณต่อตัวเอง เนรคุณต่อเจ้าของหมายความว่ามีเงินพอซื้อกินอยู่แต่อยากกินนี่ก็เสียดายแหละแล้วกินแบบอึดๆอยากๆเนรคุณต่อเจ้าของ หรือไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป บางทีร่างกายมันกินแค่นี้มันก็พออิ่มอยู่ฟาดซะจนเหลืออาญาจังซี่นะ หรือกินหรูเกินไปเนี่ยอันนี้เขาเรียกฟุ่มเฟือยเกินไป ต้องคงรู้ให้รู้จักพอดีพระเจ้า เรียกรู้จักประมาณในการบริโภคโภชนะนั้น พระเจ้าเพิ่นสอนให้เดินสร้างสายกลางได้แม้แต่เรื่องกินกับสายกลาง ให้รักพอดีอย่าขาดแคลนเกินไป ศรัทธาทะนัง ศรัทธาคือทรัพย์ ศีละทะนัง ศีลก็คือทรัพย์ คนใดประพฤติมีศีลคนนั้นก็เป็นผู้มีทรัพย์แหละเด้ คนที่ ทรัพย์สมบัติฉิบหายเพราะเหตุแห่งการไม่มีศีลมีมากให้พวกเราเห็น เพราะการฆ่ากันการเบียดเบียนกันจึงทำให้ติดคุกติดตารางเสียทรัพย์ เสียเงินให้กับธนาคารเสียการดำเนินคดีต่างๆเสียทรัพย์เพราะการไม่มีศีล อธิษฐานบุญเนอะ
มาเร็วพี่เติร์มาเร็วลูก
พวกเราประเคนอาหารปุ๊บประเคนอาหารปุ๊บเนี่ย แล้วระลึกเอาย้อนหลังก็ได้ว่าขอบุญตัวนั้นไปใช้หนี้เด้อใช้หนี้เป็ดใช้หนี้ไก่
นั่งดีๆนะคะ
เคยขาปาดข้อเคยเมาะหัวแน่
นั่งดีๆนะลูกนะ
ใส่หนี้กระป๋อม
เจ็บ
ใส่หนี้จีโปม
โอ้ยนั่งดีๆค่ะ
ใส่ให้หมด เฮาภาวนาเฮาใส่หนี้หมดเด้ นึกถึงพวกลาสัตว์เหล่านี้ล่ะ นกหนูปูปีกใส่หมดแผ่ให้เขาคนทำบุญ เป็นคนมีน้ำใจ คนมีน้ำใจจึงทำบุญได้ คนมีน้ำใจจึงมีมิตรที่ดีได้ มิตรก็รักใคร่คนมีน้ำใจ คนแล้งน้ำใจอยู่มิตรก็หนี อย่าว่าแต่มิตรเลยแม้แต่สัตว์ก็ไม่อาจจะอยู่ด้วยได้ หมูหมากาไก่มาอยู่น้ำข้นขี้ทีนี่ อดอดอยากอยาก ขี่จ้อยนี่ หมามันก็ไปหาหมองกินได้แซ่บๆมันก็ไปได้กันมาแม้แต่สัตว์ก็ยังอยู่ด้วยไม่ได้นะ มาคือเห็นนั่นละภาวนาไปได้กับ คือเห็นตัวนั้นโลดมันหายใจบ่ออกอึดอัด คือเห็นแต่เจ้าของเอามา ถิ่มลงน้ำนะ พอใส่ไปใส่ไป อุทิศบุญให้มันนะ ใส่ไปใส่ไปนี่ ภาวนาปานไหนก็หายปานนี้ แล้วก็จิตก็บ่ตวัดถึงเขาบ่มาท่วงเลย นิ่งล่ะ คือเห็นกับบ่ย่านบ่ตื่นแต่ก่อนน่ะตื่น เนี่ย จากนั้นหลังจากนั้นหาย นึกถึงเวรนึกถึงกรรมสัตว์ต่างๆเดี๋ยวนี้หายหมดละบ่มีของมันบ่ของมันใส่หมดเขาก็ยอมรับหมด ของเฮาลองนึกเบิ่งเถอะพอนึกปุ๊บย่านคือเห็นบาปปุ๊บนึกแล้วตื่นๆเลยเด้ ตื่นๆย่านๆคือสั่งส่งสิค่าๆอยู่ นั่นแหละแสดงว่าใส่ว่าท่านหมดแผ่บุญให้ อุทิศบุญให้